กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนฯพระเครื่องเทอร์โบ ก็จะเป็นเหรียญย่อยๆกันบ้างนะครับผมเผื่อผ่านหูผ่านตาที่ไหนนะครับผมเพราะว่าเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมเป็นเหรียญของพระอาจารย์แตงอ่อนนะครับผม พระอาจารย์แตงอ่อนกัลยาณธัมโมวัดป่าโชคไพศาลเนี่ยท่านเป็นศิษยานุศิษย์ในหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ ท่านละสังขารไปแล้วนะครับผมประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผมถ้าจำไม่ผิด เหรียญนี้สร้างในวาระครบ เจ็ดรอบนะครับผมอายุ แปดสิบสี่ ปีนะครับผมออกที่ วัดธรรมนิเวศวนารามอำเภอวานรนิวาสจังหวัด สกลนครนะครับ เป็นเหรียญ ขนาดกลางนะครับผม ทรงไข่นั่งเต็มองค์ครับผม พระอาจารย์แตงอ่อนเนี่ย เหรียญแล้วก็วัตถุมงคลท่านถือได้ว่าจัดสร้างน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็สายพุทธพาณิชย์นะครับผมที่เข้าไปกราบขออนุญาตท่านจัดสร้างเนี่ยก็มีไม่เยอะครับผม แล้วก็ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นเหรียญที่ล้วนแต่มีประสบการณ์แทบทั้งสิ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภคทรัพย์แล้วก็นิรันตรายนะครับผมสายนี้ก็จะออกในทาง เมตตาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เกือบประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมในสมัยนั้นผมจะมาเปิดร้านขายของเก่านะครับผมก็ได้เผอิญไปทำธุระแถว อำเภอวานรนิวาสนะครับผมก็ ถือโอกาสนะครับผมเข้าไปกราบ นมัสการท่านแล้วก็พบกับท่านเป็นครั้งแรกนะครับผมตอนนั้นเข้าไปนี่น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงกว่าๆหรือบ่ายโมงซึ่งเป็นเวลาจำวัดของหลวงปู่นะครับผมก็มีญาติธรรม แล้วก็พระพระสงฆ์นะครับผมที่นำคณะญาติธรรมเข้าไปกราบแล้วก็ ขอธรรมะ ขอคารวะท่านนะครับผมก็ยังติดอยู่นะครับผมผมก็อาจจะเข้าไปในช่วงเวลานั้นพอดีนะครับผมทางพระลูกวัดก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับผมว่าหมดจากคณะนี้แล้วก็จะได้ให้หลวงปู่ได้พักผ่อนบ้างนะครับผมแต่ว่าผมก็ยัง ถือ ความรั้นนะครับผมเพราะว่าตัวเองถือว่าเดินทางมาไกลแล้วก็ได้เข้ามา แล้วท่านเองก็ยังคงติดแขกอยู่นะครับผมก็เลยแอบเข้าไปนั่งร่วมกับญาติธรรมที่ รับธรรมกับท่านในครั้งนั้นด้วยนะครับผมปรากฏว่าได้ พลอยได้อาศัยรับธรรมะที่ท่านเทศสั่งสอนคณะญาติธรรมคณะนั้นนะครับก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอันมากนะครับผมพอ เสร็จจากคณะ ศรัทธาธรรมแล้วท่านก็หันมาถามว่า สองแม่ลูกมาอะไรนะครับผมก็บอกถึงว่าได้มาธุระนะครับผมแล้วก็แวะมากราบหลวงปู่นะครับผมท่านก็ได้หยิบเอา รูปถ่ายแผ่นเล็กๆนะครับผมของท่าน ให้ สองแผ่นนะครับผมทุกวันนี้ก็ยังคงเก็บรักษาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเวลาผ่านแผงพระหรือว่า ได้โอกาสไปเดินตลาดพระเครื่องเนี่ยก็จะหาเหรียญของท่านอยู่เสมอนะครับผมก็ได้ทราบในตอนหลังว่าเหรียญของท่านเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ มีมากนักนะครับผมก็จะมีเหรียญรุ่นแรกที่ออกในปีพศ ผมไม่แน่ใจนะว่าปีสามสิบกว่าๆหรือยี่สิบกว่าๆฮะมาได้เหรียญรุ่นที่สามนะครับผมจากที่ญาตินำมาให้นะครับผมแล้วก็เหรียญนี้ก็เหมือนกันฮะเหรียญนี้ก็ได้จาก การแลกเปลี่ยนพระเครื่องมานะครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมรายละเอียดในส่วนขยายกันครับ เหรียญรุ่นนี้รูปพรรณก็จะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับผมยกขอบ สองชั้นนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ในลักษณะนั่งสมาธินะครับผมนุ่งจีวรแบบ ห่มคลุมนะครับผมด้านล่างเขียนชื่อ หลวงตาแตงอ่อนกัลยาณธัมโมนะครับผม ด้านหลังด้านหลังก็ตรงกลางนี่ ตามสไตล์ของพระสายกรรมฐานนะครับผมก็จะเป็นรูปอัฐบริขารนะครับผมอักษรด้านบนเขียนว่าครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปี วัดธรรมวิเวศวนาราม อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็น เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟเออ ลมดำนะครับผมขออภัยครับไม่ใช่ไม่ใช่ผิวไฟนะครับผม นี่ก็จะมี คราบพายลุง คราบน้ำทองนะครับผมติดตามซอกพระอยู่นะครับผมก็เป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งนะครับผมแต่ว่า ก็ ราคาเช่าหาจะอยู่ประมาณหลักร้อยต้นๆเนี่ยครับผมไม่แพงมากครับพระของหลวงปู่ เนี่ยก็จะเป็นอักขระลายยันด้านล่างครับผมศักราชปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้านะครับผมท่านมรณภาพปีห้าเจ็ดนะครับก็ ท่านยังทรงสังขารสุขภาพดีอยู่ครับในช่วงปีสี่สี่เก้าเนี่ยครับผม วัดธรรมวิเวศ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ดูด้านข้างฮะ เหรียญไม่หนามากนะครับผม ด้านข้างตัวตัด ในวงการก็ในปัจจุบันนี้ไม่น่าที่จะมีของปลอมนะครับผมเหรียญของท่านก็เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะครับผมแต่ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของเมตตาค้าขาย นิรันตรายในเรื่องของการเดินทางนะครับผม สำหรับในเทปนี้นะครับผมขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ